สิทธิประโยชน์ประกันสังคมเขาจะให้สิทธิประโยชน์ 7 กรณีด้วยกัน ทุกช่วงจังหวะชีวิตของเราเลยครับ ตั้งแต่เกิดทำงานแก่เจ็บแล้วก็ตายเลยครับ
เจาะลึกลงไปในแต่ละช่วงชีวิตเลยเริ่มจากเกิดก่อนเลย
สมมุติว่าเรากำลังจะมีลูก
ครับ
เราสามารถเบิกค่าคลอดบุตรได้คนละ 15,000 บาท เมื่อลูกเราโตขึ้น
ครับ
เราสามารถเบิกเงินสงเคราะห์บุตรได้ คนละ 800 บาทต่อเดือน
อีกหนึ่งช่วงชีวิตที่สำคัญเลยก็คือการทำงานครับ
ประกันสังคมเนี่ยเขาจะคุ้มครองเราเมื่อเราตกงานครับ แบ่งออกเป็น 2 กรณีนะแบม
2กรณีในการตกงานทำงานเรื่อยไปครับจนกระทั่งเกษียณ
ประกันสังคมครับจะจ่ายเงินชราภาพขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคมมานานเท่าไหร่แล้ว
Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ ต่อเนื่องกันเลยครับกับ Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้อยู่ต่อเนื่องกับโค้ชโต้สวัสดีอีกครั้งนะฮะ
สวัสดีครับ
โค้ชโต้ยังพูดไม่จบนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคมต่อเลยไหมฮะ
ต่อเลย
ใครที่เราพูดถึงเรื่องอะไรนะไปดู EP ก่อนหน้าเลยนะฮะจะได้รู้เรื่องแล้วก็ทราบถึงสิทธิประโยชน์ที่แบบครบถ้วนของประกันสังคมนั่นเองต่อกันเลยกับเจ็บทีนี้มาขออนุญาตถามหน่อยว่าเจ็บไม่ได้มีแค่ตอนอายุเยอะนะถ้าเจ็บป่วยระหว่างทำงานอะไรเงี้ยเบิกประกันสังคมได้ไหมฮะ
เบิกได้ครับ ค่ารักษาพยาบาลประกันสังคมเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 กรณีนะ
อือฮึ
เอากรณีแรกก่อน เจ็บป่วยธรรมดา
ครับ
เราสามารถเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิทธิประกันสังคม
อือฮึ
ที่เราลงทะเบียนไว้ได้เลย อาจจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนก็ได้
ครับ
สามารถเข้ารับการรักษาได้ฟรีทั้งแบบผู้ป่วยนอกแล้วก็ผู้ป่วยในด้วย
นี่คือกรณีที่1เจ็บป่วยแบบทั่วไปมากรณีที่2ครับ
กรณีที่ 2 คืออุบัติเหตุ โค้ชยกตัวอย่างกรณีที่เราเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลรัฐ ถ้าเป็นผู้ป่วยนอกสามารถเบิกค่ารักษาได้ตามที่จ่ายจริงเลย
อือฮึ
แต่ถ้าเราจำเป็นต้องแอดมิดนอนโรงพยาบาลสามารถเบิกได้ตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 72 ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็จะมีค่าห้องค่าอาหารให้วันละไม่เกิน 700 บาทครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ
อือฮึ
ถ้าเรามีการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลที่เราไม่ได้ลงทะเบียนไว้กับประกันสังคม
อืม
เราต้องรีบโทรแจ้งโรงพยาบาลประจำสิทธิ์ประกันสังคมของเราด้วยครับ
โอเค
ในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนจะมีรายละเอียดค่ารักษาพยาบาลเนี่ยที่แตกต่างกันออกไป โค้ชแนะนำว่าเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ประกันสังคมได้ เพื่อจะได้ดูข้อมูลที่อัปเดตครับ
ครับแล้วมีค่ารักษาอื่นๆอีกไหมฮะ
ที่พลาดไม่ได้เลย แล้วโค้ชแนะนำให้ใช้ทุกปีก็คือค่ารักษาทำฟันครับ
อืม
ถ้าเราขูดหินปูน อุดฟัน ผ่าฟันคุด ถอนฟัน ก็สามารถเบิกได้ปีละไม่เกิน 900 บาทครับ
อื ดีเลยนะฮะก็ cover ในส่วนของทำฟันด้วย
ถูกต้อง
ทีนี้แล้วถ้าเจออุบัติเหตุถึงขั้นพิการนะครับโค้ชอันนี้คุ้มครองไหมฮะ
สำหรับคนที่ส่งประกันสังคมแล้วโชคร้ายนะครับถึงขั้นพิการหรือเราเรียกว่าทุพพลภาพนะครับจะแบ่งออกเป็น2กรณีแบมขึ้นอยู่กับความรุนแรงตามที่คุณหมอเนี่ยได้ทำการประเมินเอากรณีแรกก่อนนะ
ครับ ครับ
คือทุพพลภาพรุนแรงหรือพูดง่ายๆว่าพิการเยอะ
อือฮึ
ตรงนี้เราจะได้รับเงินทดแทน 50% ของรายได้เราตลอดชีวิต
อือฮึ
โค้ชยกตัวอย่างนะสมมุติเราเงินเดือน 20,000 บาทประกันสังคมเขาก็จะคิดฐานเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่
15,000 บาท
15,000 บาทเราก็จะได้รับเงินทดแทน 50% ของ 15,000 บาทก็คือ
7,500 บาท
7,500 บาทต่อเดือนไปตลอดชีวิตเลย
ตลอดชีวิตเลยนะโอเค
อันนี้คือเคสรุนแรงนะ
ครับ
อีกเคสหนึ่งคือกรณีทุพพลภาพไม่รุนแรงเราก็จะได้รับ 30% ของรายได้
แคปไปที่ 15,000 เหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราเงินเดือน 20,000 บาทประกันสังคมก็จะใช้ฐานเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาทเราก็จะได้รับ 30% ของ 15,000 บาทก็คือ
500 บาท
4,500 บาทนานสูงสุด 180 เดือน
180 เดือนนะฮะหรือว่าประมาณ15 ปีนั่นเอง
ถูกต้องครับ
ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตนะฮะนั่นคือการเสียชีวิตนั่นเองตรงนี้ประกันสังคมช่วยอะไรบ้างไหมครับ
ทายาทของคนที่ส่งเงินประกันสังคมจะได้รับเงินค่าทำศพ 50,000 บาทบวกด้วยเงินสงเคราะห์ครับ
แล้วถ้าในกรณีที่เกษียณไปพักหนึ่งแล้วแล้วหยุดส่งไปพักหนึ่งแล้วด้วยแล้วเสียชีวิตอย่างนี้เบิกได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับประกันสังคมเนี่ยเขาจะดูย้อนหลัง6เดือนที่ผ่านมาว่าเรามีการส่งอย่างน้อย1เดือนไหมถ้ามีถึงได้ครับ
อืม งั้นก็คือห้ามขาดเกิน6เดือน
ถูกต้องส่วนในเงินสงเคราะห์เนี่ยประกันสังคมครับเขาจะดูว่าเราจ่ายเงินสมทบประกันสังคมเนี่ยเข้ามาแล้วนานเท่าไหร่
โอ้ อืม
กรณีแรกคือ36เดือนถึงน้อยกว่า120เดือน
อือฮึ
ทายาทก็จะได้รับเงินจำนวน2เท่าของค่าจ้าง
อืม
อีกกรณีหนึ่งคือจ่ายเงินสมทบประกันสังคมมาแล้ว120เดือนแบบนี้ทายาทก็จะได้รับ6เท่าของค่าจ้างครับ
โอเคถ้าหลายๆคนอยากฟังแล้วก็ทราบข้อมูลที่อัปเดตมากขึ้นนี่ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ไหนฮะ
เราสามารถศึกษาสิทธิประโยชน์อัปเดตประกันสังคมได้นะที่เว็บไซต์ของประกันสังคม www.sso.go.th ครับ
ครับผมสุดท้ายแล้วครับโค้ชอยากให้ฝากถึงทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ถึงเรื่องของประกันสังคมครับ
มนุษย์เงินเดือนที่จ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือนเนี่ยหลักร้อยต่อเดือนโค้ชไม่อยากให้คิดว่าเป็นการจ่ายทิ้งไปเพราะประกันสังคมเนี่ยช่วยดูแลเราและครอบครัวทุกจังหวะชีวิตของเราเลย
ครับ
ส่วนเพิ่มจากนั้นน่ะต้องเป็นเราที่จะต้องเก็บออมเพิ่มขึ้นเองทุกๆเดือนโค้ชแนะนำว่าให้เริ่มวางแผนเก็บเงินตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆครับ
วันนี้ขอบคุณโค้ชโต้มากนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับใครได้กด subscribe แล้วเยี่ยมเลยใครที่ยังไม่กดกระดิ่งกดรอไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เนี่ยเสิร์ฟให้กับทุกคนจะได้รับชมก่อนใครไม่พลาดกันนะฮะเราก็ติดตามทุกช่องทางของ KrungsriSimple ทั้ง Facebook และ YouTube ด้วยวันนี้แบมกับโค้ชโต้ไปก่อนครับสวัสดีครับ